สวัสดีครับนักเรียนครับ คุณครูเอกพันธ์จันมานะครับ เป็นคุณครูที่ดูแลในส่วนของงานกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาโรงเรียนเพชรพิทยาคมครับ ในส่วนแรกนะครับที่คุณครูจะอธิบายในวันนี้ก็คือในส่วนของการกรอกเอกสารที่เรียกว่ากยศหนึ่งร้อยหนึ่งหรือ หนึ่งร้อยเอ็ดนะครับ ก็คือเป็นแบบคำขอกู้ยืมสำหรับในแต่ละปีการศึกษาเรามากรอกกันยังไง เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูในรายละเอียดนะครับ นักเรียนศึกษารายละเอียดดีๆนะครับ เพราะการกรอกเอกสารนั้นจะต้องกรอกให้ตรงกับกับความเป็นจริงของตัวนักเรียนเอง เพื่อผลประโยชน์ของตัวนักเรียนนะครับ คุณครูพาเริ่มเลยครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกรอกข้อมูลกันเลยครับ ในการกรอกข้อมูลแบบคำขอกู้ยืมหรือกยศหนึ่งศูนย์หนึ่งในที่นี้ ส่วนแรกที่นักเรียนต้องมีเลยนะครับ ก็คือในส่วนของรูปถ่าย เป็นรูปถ่ายนักเรียนที่ถ่ายมาแล้วไม่เกิน หกสิบ วัน ย้ำนะครับว่าไม่เกิน หกสิบ วัน นะครับ นักเรียนกรอกได้เลยครับว่าปีการศึกษาคือ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ สถานศึกษาก็ใส่ชื่อโรงเรียนเราครับ ก็คือโรงเรียนเพชรพิทยาคม ครับผม จากนั้นนักเรียนมีความประสงค์จะขอกู้ยืมของพวกเราจะเป็นการขอกู้ยืมเรียกว่ากยศนะครับ กยศก็คือกยศลักษณะที่หนึ่งครับ นักเรียนติ๊กได้เลยนะครับ ต่อไปครับ นักเรียนใส่ชื่อของนักเรียนครับ ส่วนไหนที่เป็นข้อความที่เป็นตรงกับข้อมูลส่วนตัวของนักเรียน นักเรียนกรอกได้เลยครับ ใช้คำนำหน้าชื่ออะไรนะครับ นักเรียนขีดเส้นใต้ได้เลยนะครับ เช่นคุณครูกรอกของคุณครูนะครับ นายเอกพันธ์ นะครับ จันมา วันเดือนปีเกิดนักเรียนกรอกได้เลยครับ ยี่สิบสอง ศูนย์สี่ สองห้าสี่เจ็ด สมมุติครับ นักเรียนกรอกอายุได้เลยนะครับ กรอกอายุได้เลย สมมุติ ยี่สิบ ปี สัญชาติครับ กรอกไทย กรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆในข้อที่หนึ่งครับ กรอกได้เลยนะครับ เชื้อชาติ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ นักเรียน นักเรียนนักศึกษา ระดับการศึกษาก็คือนักเรียนต้องกรอกในข้อนี้ว่า มัธยมศึกษา นะครับ มัธยมศึกษา ชั้นปีที่ก็คือมสี่ มห้า หรือมหก โอเคนะครับ ชั้นมัธยมศึกษา ชั้นปีที่มสี่ มห้า หรือมหก และในส่วนของคะแนนผลการเรียนเฉลี่ยก่อนที่จะทำการกู้ยืม นักเรียนจะต้องไปยึดตามปพ ยึดตามใบปพ เช่น ถ้านักเรียนจบตอนจบมสามมาตอนนี้อยู่มสี่ นักเรียนก็ไปยึดว่าผลการเรียนระดับมต้นเป็นเท่าไหร่นะครับ ต้องแนบเอกสารมาด้วย และถ้าเกิดเป็นนักเรียนมปลาย เช่นตอนนี้เรียนอยู่มห้า หรือมหก นักเรียนก็ขอในส่วนของปพหนึ่งมา ขอในส่วนของปพหนึ่งเสร็จเรียบร้อยครับ นักเรียนเอามากรอกเลยครับว่าคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนนั้นได้เท่าไหร่ เช่น สามจุดสองห้า แบบนี้ครับ โอเคนะครับ รหัสประจำตัวนักเรียน นักเรียนเติมครับ อย่าลืมเติมในช่องนี้นะครับ เติมครับ ครูที่ปรึกษาเติมนะครับ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านหมายถึงว่าทะเบียนบ้านปัจจุบันของนักเรียนคือมันจะอยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ที่ไหนนะครับ นักเรียนกรอกข้อมูลในส่วนข้อนี้ได้เลย และที่อยู่ปัจจุบันกรณีที่นักเรียนอยู่หอพัก นักเรียนใส่ที่อยู่ปัจจุบันได้เลยครับ ก็คือเป็นที่อยู่หอพัก แต่ถ้าเกิดนักเรียนอยู่บ้านซึ่งเป็นที่อยู่เดียวกับทะเบียนบ้านอยู่แล้วนะครับ นักเรียนก็กรอกตามทะเบียนบ้านได้เลยนะครับ ในส่วนข้อที่สี่ ข้อนี้ระวังให้ดีนะครับ เราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องติ๊กว่าไม่เคยสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีครับ และในข้อที่ห้า นักเรียนเคยได้รับทุนในส่วนม.ต้น หรือที่ผ่านมานักเรียนเคยได้รับทุนส่วนไหนบ้าง นักเรียนกรอก เช่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้รับทุนประเภทขาดแคลน มีครับ นักเรียนค่อนข้างจะหลายคนที่เป็นข้อมูลส่วนนี้นะครับ ทุนประเภทขาดแคลนคือทุนอะไร ทุนปัจจัยพื้นฐาน นักเรียนก็กรอกข้อมูลได้เลยครับ นะครับ จำนวนเงินกี่บาท นักเรียนเติมไปให้เรียบร้อย ถ้านักเรียนได้รับมาหลายทุน นักเรียนก็กรอกไปให้ตรงนะครับ เพราะมันมีส่วนในการพิจารณานะครับ ต่อไปครับ แต่ถ้าเกิดนักเรียนไม่เคย นักเรียนไม่เคยสำหรับข้อที่ห้า นักเรียนก็มาติ๊กช่องข้างล่างนี้เลยครับว่าไม่เคย แต่ถ้าเกิดเคยติ๊กข้างบน ไม่เคยติ๊กข้อข้างล่าง โอเคนะครับ ข้อที่หกครับ นักเรียนเคยกู้ยืม กยศหรือกลอหรือไม่ อันนี้แน่นอนครับ นักเรียนต้องติ๊กว่าไม่เคยขอกู้ยืม หน้าแรกผ่านนะครับ ใครไม่ทันย้อนกลับไปดูใหม่ก่อน แล้วค่อยไปหน้าที่สองครับ คุณครูขอพาไปหน้าที่สอง เปิดหน้าต่อไปเลยครับ เรามาต่อกันส่วนของหน้าที่สองเลยนะครับ หน้าที่สอง ข้าพเจ้าได้รับการอุปการะด้านการเงินจาก ในที่นี้นักเรียนเติมนะครับว่าได้รับเงินจากใครเติมชื่อนะครับ เช่นบอกว่านาง ใจดี ดูแลเยี่ยมนะครับ มีความสัมพันธ์เป็นอะไร เป็นมารดา เป็นบิดา เป็นป้า เป็นน้า เป็นอา นักเรียนเติมได้เลยครับ และข้อที่แปด ข้าพเจ้าได้รับค่าใช้จ่ายเดือนละ ค่าใช้จ่ายในที่นี้ในวงเล็บเขาบอกว่านอกเหนือจากค่าเล่าเรียน คำว่านอกเหนือจากค่าเล่าเรียนในที่นี้ครับ ก็คือเป็นเงินที่นักเรียนนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ เช่นได้เงินมาโรงเรียนเพื่อมาซื้อข้าวซื้อของกินเนี่ยวันละเท่าไหร่ นักเรียนเติม ถ้าได้มาเป็นวันนักเรียนคูณยี่สิบนะครับ เพราะในหนึ่งเดือนมันจะต้องมีเสาร์อาทิตย์นะครับ มีเสาร์อาทิตย์ นักเรียนคูณยี่สิบเข้าไปจากเงินที่ได้ มันก็จะได้เงินค่าใช้จ่ายที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายเดือนละ โอเคนะครับ ต่อไปครับ หลังจากที่เรียนกรอกข้อมูลข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ไปกรอกข้อที่เก้าครับ ข้อที่เก้า บิดาข้าพเจ้าชื่อ ในกรณีที่บิดามารดายังบิดายังอยู่นะครับ หรือมารดายังอยู่ ข้อเก้า ข้อสิบ นักเรียนกรอกปกติ แต่ถ้าเกิดนักเรียนบิดาของนักเรียนถึงแก่กรรม คือไม่ได้อยู่แล้ว นักเรียนก็ไปติ๊กช่องนี้ครับว่าถึงแก่กรรม ถ้ากรณีที่นักเรียนบิดาของนักเรียนอยู่กับมารดาของนักเรียนอยู่ด้วยกันปกติ นักเรียนกรอกข้อมูลให้ครบทุกอย่างนะครับ กรอกข้อมูลให้ครบทุกอย่าง โดยส่วนที่คุณครูจะเน้นย้ำก็คือบอกว่า รายได้ปีละ รายได้ปีละในที่นี้ถ้าสมมติบิดาและมารดา เป็นเกษตรกรทำอาชีพร่วมกัน มีรายได้ปีละ สองแสน นะครับ แสดงว่าให้นักเรียนแบ่งให้คุณพ่อไปส่วนหนึ่ง แบ่งให้คุณแม่ส่วนหนึ่ง นักเรียนอาจจะแบ่งให้คนละแสน หนึ่งแสนกับ หนึ่งแสนก็ได้นะครับ แต่ถ้าคืออันเนี้ยคือรวมกัน สองแสน แต่ถ้าเกิดนักเรียนกรอกของคุณแม่ของคุณพ่อ สองแสน ของคุณแม่ สองแสน จะทำให้รายได้ครอบครัวรวมแล้วมันเกินสี่ มันเกินเกณฑ์ที่เรากำหนดคือ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงคือมันเกิน สองแสน ซึ่งมันคือความเป็นจริงนะครับ อันนี้ถือว่าให้เป็นรายได้เป็นปี กรณีที่บิดามารดาได้รับรายได้ที่ไม่แน่นอน นักเรียนต้องใช้การประมาณ ไม่ใช้การเขียนเป็นช่วงนะครับ ไม่ใช้การเขียนเป็นช่วงรายได้ เพราะเวลากรอกมันต้องกรอกเป็นข้อมูลที่เป็นรายได้ที่เป็นตัวเลขที่แน่นอนเบื้องต้นนะครับ เป็นการประมาณ เพราะมันบอกชัดเจนครับ หากไม่แน่นอนให้ใช้การประมาณการนะครับ โอเค ในส่วนข้อมูลของบิดามารดา แต่คำถามต่อมาก็คือ บิดาแยกทาง โอเค รู้ชื่อไหม ถ้ารู้ชื่อก็เติมมาครับ ถ้าไม่รู้ชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็โน้ตมานำดินสอโน้ตมานะครับ สำหรับของโรงเรียนเพชร นำดินสอโน้ตมาแล้วบอกว่าไม่ทราบชื่อบิดานะครับ และในส่วนนี้ แต่โดยส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่ทราบชื่อ นักเรียนก็ไปดูในส่วนของทะเบียนบ้านครับ ต่อไปคุณครูจะรู้ได้ยังไงว่าบิดามารดาอยู่ด้วยกันหรือเปล่า คือข้อ สิบเอ็ด ครับ ข้อ สิบเอ็ด ก็คือสถานภาพของบิดามารดา นักเรียนติ๊กให้ถูกครับ อยู่ด้วยกัน อย่า หรือว่าแยกกันอยู่ตามอาชีพ คำว่าแยกกันอยู่ตามอาชีพในที่นี้คือ อยู่คนละบ้านกัน แต่ยังมีความสัมพันธ์เป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิมนะครับ หรือนักเรียนใช้กรณีหย่าในที่นี้ก็คือทั้งคู่ต่างมีชีวิตอยู่ หรือนักเรียนเป็นกรณีที่บิดามารดาเสียชีวิต นักเรียนเติมข้อนี้มาเลยครับ นักเรียนเติมข้อนี้มาเลยครับ โอเคนะครับ หลังจากเสร็จหน้าที่สองครับ เราไปต่อหน้าที่สามกัน ในหน้าที่สามในที่นี้ข้อสิบสองพูดถึงว่าพี่น้องร่วมบิดามารดาของผู้กู้ยืม พี่น้องร่วมบิดามารดาของผู้กู้ยืมในที่นี้ นักเรียนต้องนับรวมตัวของนักเรียนด้วยนะครับ รวมตัวของนักเรียนด้วยในที่นี้หมายถึงว่าถ้านักเรียนมีพี่สาวอีกหนึ่งคน นับรวมนักเรียนแล้วข้อนี้นักเรียนต้องเติมสอง ตรงส่วนนี้ต้องเติมสองนะครับ นักเรียนเป็นผู้ชายเติมหนึ่งครับ มีพี่สาวใช่ไหมครับ เมื่อกี้ก็เติมอีกหนึ่งครับ ข้าพเจ้าเป็นคนที่มีพี่สาวนี่ครับ ก็ต้องเป็นคนที่สองใช่ไหมครับ พี่น้องที่กำลังศึกษาอยู่รวม ถ้าพี่สาวยังไม่เรียนยังเรียนไม่จบก็ต้องนับรวมนะครับ ก็รวมตัวของนักเรียนเองด้วยนะครับ ก็คือสองคน แต่ถ้าเกิดจบแล้วมันก็จะเหลือในส่วนนี้แค่หนึ่งคน คราวนี้คนที่หนึ่งคือใคร ที่เรียนอยู่นะครับคนที่สองคือใครที่เรียนอยู่ นะครับต่อไปครับพี่น้องที่ประกอบอาชีพแล้วนักเรียนก็กรอกมาในข้อนี้ นะครับคนที่เรียนกรอกข้อสิบสองครับคนที่ไม่ได้เรียนแล้วทำงานหรือมีอาชีพแล้วกรอกข้อสิบสามครับสำหรับพี่น้องของเรานะครับ ต่อไปครับกรณีที่ผู้ปกครองที่ไม่ใช่บิดามารดาคุณครูขอเน้นย้ำนะครับเป็นทุกปีเลยครับกรณีที่ไม่ใช่บิดามารดาถ้าใช่บิดามารดาไม่ต้องกรอกมาย้ำนะครับว่าไม่ต้องกรอกมาถ้าเป็นบิดามารดา โอเคนะครับ ผ่านนะครับ ขอผ่านไปต่อหน้าสี่อย่างรวดเร็วครับ หน้าที่สี่ครับคือหน้าสุดท้ายของใบคำขอกู้ครับ หน้าสุดท้ายอันนี้กรอกง่ายมากครับในส่วนของข้อมูลคู่สมรสของข้าพเจ้าอ่านให้ชัดเจนนะครับคู่สมรสของข้าพเจ้าแน่นอนครับว่าหวังว่าคงไม่มีใครที่มีคู่สมรสแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อสิบห้า นะครับนักเรียนไม่ต้องกรอกมานะครับ ต่อไปครับข้าพเจ้ามีความประสงค์จะขอกู้ยืมเพื่อใช้ในการ ศึกษาจากกองทุนให้กู้ยืมดังนี้นักเรียนติ๊กเฉพาะในส่วนม.ปลายเราจะติ๊กเฉพาะค่าครองชีพครับ และจากนั้นนักเรียนจะต้องแนบเอกสารอะไรบ้างเอกสารที่เรียนต้องใช้ครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้ยืมขอแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับต่อไปครับสำเนาบัตรประจำตัวของบิดาและมารดาของพ่อและของแม่นะครับทั้งสองคน นะครับกรณีที่พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันกรณีที่พ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแนบของคนที่อยู่ด้วยครับหรือถ้าเกิดไม่ได้อยู่ทั้งกับพ่อกับแม่นักเรียนแนบของผู้ปกครองมานะครับแต่ต้องติ๊กข้อมูลให้สอดคล้องกัน ในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรสคุณครูได้แจ้งไปแล้วว่าของคู่สมรสนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีนะครับทะเบียนบ้านของ อ่ะข้อนี้ไม่น่ามีนะครับในส่วนของทะเบียนบ้านในที่นี้ครับนักเรียนก็ต้องแนบมาเหมือนกันครับเพื่อยืนยันว่าบุคคลคนนี้มีความสัมพันธ์กับนักเรียนเป็นอะไรกัน นะครับก็คือต้องแนบบัตรต้องแนบสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ขอกู้ยืมของบิดาของมารดาหรือกรณีเป็นผู้ปกครองก็แนบมาครับ ในส่วน ข้อนี้สำคัญนะครับคือเอกสารรับรองรายได้คุณครูขอเน้นย้ำเรื่องของเอกสารรับรองรายได้ครับคือข้อนี้ เอกสารรับรองรายได้ทำอะไรทำยังไง ถ้ามีรายได้ประจำคำว่ามีรายได้ประจำหมายถึงว่ารับเงินเดือน รับเงินเป็นรายเดือนรับเงินเป็นรายวีคนะครับที่มีสลิปเงินเดือน นะครับให้ใช้หนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้ หรือสลิปเงินเดือนก็ได้ นะครับ หรือถ้า เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็แนบมาครับ โอเคไหมครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็แนบมาครับ นะครับ ต่อไปครับ กรณีที่ไม่มีรายได้ประจำไม่มีรายได้ประจำในที่นี้ เดี๋ยวเราจะต้องใช้หนังสือรับรองรายได้ของครอบครัว ก็คือกยศหนึ่งร้อยสองในคลิปถัดไป คุณครูจะอธิบายในส่วนของกยศหนึ่งร้อยสองครับ ว่าจะต้องทำยังไง ย้ำนะครับว่ารายได้ประจำ รายได้ประจำต้องแนบ หลักฐานเกี่ยวกับเงินเดือนมา แต่ถ้าเกิดรายได้ไม่ประจำนะครับ ก็คือให้แนบเป็นกยศหนึ่งร้อยสองพร้อมกับบัตรประจำตัว ประจำตัวข้าราชการหรือผู้รับรองหรือผู้ใหญ่บ้านก็ได้ครับ แผนผังที่ตั้งบ้านอันนี้แคปมาใน Google Map ได้เลยนะครับ ใบแสดงผลการเรียนนักเรียนไปขอปพมาสำหรับนักเรียนม ห้า และม หก นะครับ และในส่วนของนักเรียนม สาม เอ้ยม สี่ ครับ นักเรียนต้องแนบวุฒิมต้นเข้ามาด้วยนะครับ บันทึกจิตอาสาสำหรับนักเรียนผู้กู้รายใหม่ คุณครูขอยกเว้นไว้ให้ก่อน และหนังสือแสดงความคิดเห็นของ ของอาจารย์ที่ปรึกษา อันนี้นักเรียนต้องกรอกมา อย่าลืมนะครับว่านักเรียนต้องลงชื่อครับ และวงเล็บข้างล่างนี้นักเรียนชื่ออะไรนะครับ เช่นเมื่อกี้ นายเอกพันธ์ จันมา ในวงเล็บต้องมีคำว่านายนะครับ ต้องมีคำว่านาย ข้างบนจะเขียนแค่เอกพันธ์ จันมา แค่นั้นครับ วันที่นักเรียนลงวันที่ที่เป็นปัจจุบันของนักเรียนได้เลย โอเคไหมครับ อ่ะ โอเค ถ้าเรียบร้อยแล้ว ส่วนไหนไม่เข้าใจย้อนกลับไปเปิดดูนะครับ ส่วนไหนไม่เข้าใจย้อนกลับไปเปิดดู หวังว่านักเรียนจะกรอกข้อมูลได้ถูกต้องครับ เดี๋ยวเราไปต่อในกยศหนึ่งร้อยสองนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีรายได้ประจำ และกยศหนึ่งร้อยสามทุกคนต้องทำครับ